อ่ะมาช่วงนี้ค่ะช่วงสุดท้ายนะคะ เราขอแซะหัวใจนะคะกับหนุ่มพิชกาชัยนะคะเอาข่าวแรกก่อนดีกว่า
มาเลย
ครับผม
นะคะกับคนนี้เลยนะคะ อยากรู้ว่าเรื่องราวของคุณพิชกับของคุณเอมี่มรกตนะเป็นยังไง
อ่
อืม
อ่า
า เริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับไปสนิทสนมกันตอนไหน
โอ้ย
เอาก่อนนี้ก่อนนะ
สนิทกันได้ยังไง
ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นอะไรกัน
เออ
ตอน
ตอนนี้
ตั้งตั้งแต่ที่ผ่านมาทั้งหมดยังเป็นเพื่อนอยู่ตลอดและเป็นเพื่อนมานานแล้วด้วยฮะ
เออ เป็นเพื่อน
ก็คือยังเป็นเพื่อนอยู่เท่านั้น
เป็นเพื่อนมานานแล้วเป็นเพื่อนอยู่ครับก็ยังคุยคุย
เออเป็นเพื่อน
เพื่อนสนิทหรือเปล่า
กันได้ ก็สนิทก็คือสมัยก่อนก็อยู่กลุ่มกลุ่มใกล้ๆกัน
อ่า ครับผมถ้าอย่างนั้นไปสนิทกันตอนไหน
อืม
ก็อย่างที่บอกก็เพื่อนมันลิงก์กัน
ครับผม
แรกๆนะฮะเริ่มเริ่มตอนแรกๆเพื่อนลิงก์กันแล้ว
อืม
เป็นเพื่อนของเพื่อนกันมาก่อนอ่ะ
ก็ อ่าคือเพื่อนเขาก็เป็นเพื่อนผม
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปเจอแล้วก็ไปไปเจอกันแบบตามงานตามนู่นตามนี่อะไรเงี้ย
ก็เริ่มสนิทกัน
ก็เลยก็เลยเอ้ยหลังตอนหลังๆก็พูดง่ายก็
ครับ
hang out กลุ่มกลุ่มเดียวกันแหละ
ครับผม
อืมอ๋อเราอยู่กลุ่มที่กลุ่มเดียวกัน
อ่า
hang out เลย
สมัยก่อน
พี่ถามหนึ่งพี่ข้องใจเขาแอบมีคนแอบรู้ว่าคุณสองคนไปเที่ยวทะเลกันกับเพื่อนๆใช่ไหมแต่ในไอจีคุณกับเขาเนี่ยต่างไม่ลงรูป
ผมเป็นคนที่แบบใครตามไอจีผมผมจะแบบชาติหนึ่งลงลงรูปทีเพราะผมไม่ค่อยชอบถ่ายถ่ายรูปตัวเอง
เออ
ผมไม่ใช่เป็นผู้ชายแบบมาเซล
อืม
เดี๋ยวเซลฟี่ตลอด
ฟี่ เซลฟี่ตัวเองหรือแบบเฮ้ยพี่ก้องมาถ่ายมาถ่าย
เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่เออ
มาถ่ายรูปกันถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย ผมจะไม่ค่อยต้องแบบโอเคถ้ามันมีโอกาสได้ถ่ายก็อาส่งให้หน่อยละกัน
อืม
เออแต่ที่เรารู้นี่เพราะรู้จากไอจีของเพื่อนเขา
ครับผม อะไร
อ่า
อ่า
พอเขาไม่ลงเองก็
ใช่
คุณปิดหรือเปล่า
ต้องไปดูของเพื่อน
คือถ้าปิดเนี่ยผมก็คงบอกเฮ้ยอย่าอย่าลงนะเฮ้ยเดี๋ยวคนเห็นนะเพราะ
เอออ๋ออ๋อ
อ่า
เพราะ
อ๋อถูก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 
เออเพราะพวกนั้น
ครับ
ถูกถูกถูก
ก็แบบเออคุณพี่เป๊กเปรมมนัสเขามีคนตามเยอะอยู่แล้ว
อ่าพูดถูกพูดถูก อ่าอ่าถูกถูก
ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกคุณ
คือ
ผม
พูดถูกเออ
ถ้าตั้งใจจะเปลี่ยนจริงก็คงบอกรายการเราได้เฮ้ยอย่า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 
ผมก็ เออ เออ
เอ
ถามนะอย่าถามนะอ่า
ไม่เอาเออผมถ้าผมจะ
อ
ครับผม
ปิดจริงๆผมก็จะต้องอย่างนั้นแล้วแหละ
อ่ะ
อืมแล้วตอนที่ทำไอซ์บัคเก็ตล่ะครับมีประเด็นเหมือนกันเห็นว่าคุณเอมี่เนี่ยก็ท้าคุณแล้วคุณก็ลงรูปอ่าล่าสุดคุณชมพู่ลงรูปโปรโมทกระเป๋าแบรนด์ที่คุณทำกับเพื่อนและแท็กหาคุณเอมี่ด้วย
อ่า
เออ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
คือจริงๆคนเพื่อนเพื่อนผมที่ทำกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเป๋าของผู้หญิงจริงๆเพื่อนผมทำมานานแล้วแหละแต่แค่เขาอยากให้ผมช่วยหน่อยในการแบบ
ครับผม
อืม
ดูนู่นดูนี่ทำหาเพื่อนๆมาช่วยโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็เอมี่ก็ก็รู้จักกับคนเพื่อนผมด้วย
อืม เออ
เขาก็เลยอ่ะเดี๋ยวเขาคุณเอมี่เขาดีมากเขาแบบเพื่อนผมไม่ว่าจะทำอะไรทำเสื้อเชิ้ตคนนู้น
อืม
เขาช่วยหมด
ทำนี่เขาก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยนะให้นู่นนี่
ครับ
เออ
จะจัดการจัดแจงให้ดีครับ
ก็คือในฐานะเพื่อนสนิทก็ข้อหาเหล่านี้ยังโอเคอยู่
เออ ใช่
ฉันเห็นคุณนั่งไม่ติดเลยนะพอถามเรื่องเอมมี่เนี่ย
อืม
เฮ้ยได้ผม
อืม
ผมก็นั่งงี้ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าถามว่าบอกว่าน้องสาวเอมมี่เนี่ยเขามีลูกใช่ไหมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยก็ไปช่วยเลี้ยงลูกเขาด้วย
ผมเจอ
คือเป็นหลานของเอมมี่อ่ะ
ผมเจอตั้งคือผมเจอตั้งแต่แบบยังยังไม่ได้คลอดอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือคุ้นเคยกัน
อืม
ก็เคยเจออยู่
คุ้นเคยกัน
อ
แล้ว
กับย่าเขาด้วย
ื
ใช่ครับ
ม
ครับผมอ่ะคำถามต่อไป
เออ
มีหมอดูคราวนี้เริ่มเป็นความเชื่อแล้วนะครับ
เออ
อืม
มีหมอดูทำนายทายทักว่าดวงของคุณเนี่ยกับคุณเอมี่เนี่ยไป
เริ่ม
ตรงกัน
ด้วยกันได้ดี
พี่ตอกแตกพี่ตอกแตก
เออ
ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทคิดจะจีบไหมครับ
เออ
โอ้โหถ้าจีบผมก็คงจีบจีบไปนานแล้วครับแต่ก็คือจริงๆต้องบอกเลยบอกว่าตอนหมอดูผมผมก็ทราบแหละเพราะว่าพี่ตอกแตกก็สนิทกันอยู่แล้วเขาก็บอก
อืม
อืม
เฮ้ยเนี่ยมีคนมาถามเขานะอยู่คนนี้
ด็อกแท็กไอโฟ
เออเขาเขาก็บอกว่าเขาก็พูดพูดไปตามพื้นพื้นดวงที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจอาจจะตรงนะกับคนที่มีข่าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ อืม
ครับผม
พูดแค่
อืม
แค่นี้
อ่ะเขาบอกเอมี่บอกว่า คุณไม่จีบเขาหรอก ใช่ไหมเขาบอกว่าเพราะว่าคุณอ่ะมีหญิงมีหญิงเยอะ
โอ้โห
<laughs> จริงไหมเป็นคนมีหญิงเยอะหรือสาวเยอะ
ผมบอกเลยผมไม่สามารถคุยกับผู้หญิงหลายๆคนได้
เออ
อ่ะ
อันนี้คือนี่ผมผมสา
คุณเป็นคนเจ้าชู้เปล่า
สาบานเลยผมถ้ามีแฟนผมไม่ผมไม่คุยกับใครเลยจริง
จริง
อืมผมด้วยผมด้วย
ๆไม่ไม่งั้นตอนสมัยก่อน
แม้รับกันใหญ่เลยนะ
สมัยก่อนผมไม่โหมีมีแฟนหกเจ็ดปีอะครับ
เออเอาเป็นคนถ้าเกิดมีแฟนก็อยู่คนเดียวคนนี้ตลอด
คือมีคบนานเป็นคน
ใช่
อืม
ซื่อสัตย์ว่าอย่างนั้น
ใช่
อื
ครับผมอ่า
ม
แล้วตอนนี้มีโอกาสไหมครับถามถึงโอกาสกับคุณเอมี่นี่แหละยังขยี้อยู่
อืมยังขยี้อยู่อะ
ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์
ลองถามคนอื่นบ้างไหม
<laughs> ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหมครับ
คงคงคงไม่คงไม่ไม่ดีกว่าครับก็อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเกิดมีปัญหาอะไรถ้าเกิดสมมติเราคบกันแล้ววันหลังจะมองหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ยอย่างนี้ดี
ครับผม
อืม
กว่า
อืม
ใช่แต่จริงๆนะ
อย่างนี้ดีกว่า
คือคบเป็นเพื่อนเอาไว้สบายใจกว่า
เออ แสดงว่าตอนนี้เอมี่ก็เป็นเพื่อนสนิทผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหมเป็นเพื่อนสนิทผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ก็ใช่ อืม
อ่ะ
ก็ยังขยี้อยู่ครับ
ขยี้ว่า
อ่า
คำถาม
ไงคะ
ตอบมา
คุณเอมี่นี่ตรงสเปคไหม
ผมบอกตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มทำงานผมเป็นคนที่ไม่มีว่าสเปคจะต้องหน้าตาอย่างนู้นอย่างนี้
เออ
ครับผม
ถ้าคุยรู้เรื่องดีนี้ผมอาจจะชอบคนที่อ่าเริ่มเป็นผู้ใหญ่หน่อย
อืม
คุยคุยได้ทุกเรื่องไม่ใช่แบบ
ครับ
เรื่องผู้หญิงอ่ะผมไม่ชอบแบบผู้หญิงที่แบบคุย
อืม
ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทกันมานานเขาก็เลย
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งตลอดอ่า
เออ
อาจจะเอาแต่เรื่องแบบว่าแบบนี้มาคุยกับเราใช่ไหมครับ
เออก็อยากจะมีสเปคที่คุยได้ทุกเรื่องดีกว่า
แต่ตอนนี้ไม่มีสาวๆในจีบเลยใช่ไหมคุณเนี่ย
ตอนนี้ยังเลย
ยังเป็นเพราะว่างี้เป็นเพราะงี้หรือเปล่า
ตอนนี้เครียดอยู่ครับ
<laughs> เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าการที่มีข่าวกับเอมมี่ทำให้คุณเนี่ยยากกับการจีบสาวคนอื่นหรือเปล่า
ไม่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 
อ่า
เพราะเป็นเพื่อนจริงๆถูกไหมเออ
อืมไม่ไม่
อ่าถ้าพูดถึงเรื่องข่าวแล้วถ้าเกิดฝั่งคุณเอมี่นะครับมีหนุ่มมาจีบคุณเอมี่อย่างเงี้ยกลัวไหมครับว่าเขาจะเข้าใจผิดว่าเรากำลังจีบเขาอยู่
เออ
จริงๆ ถ้าเกิดคนที่จะมาจีบหรือจะมาคุยกับไม่ว่าผมหรือเขาเนี่ย
อืม
ครับ
เราทำงานอยู่ตรงนี้ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วมันก็ต้องมีเรื่องอะไรจริงเท็จอะไรอย่างนี้อยู่อยู่อยู่แล้วมีของ
อืม
ครับ
มีข่าวอยู่แล้วก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะต้องรับได้นะฮะ
ครับผมอืม
น่าจะต้องจะเข้าใจใน
อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคุณพีทเองก็ตกเป็นข่าวกับสาวๆเยอะมากเลย
ครับผม
นะคะสุดแล้วจริงๆเนี่ยหลังจากที่เป็นข่าวเยอะๆงั้นอ่ะ เคยเคยมีแฟนในวงการบ้างไหม รู้สึกน้อยเนาะ
คุยมันมีคุย
แต่เป็นแฟนจริงไม่มีเนาะ
อืมที่แบบนานๆยังยังยังไม่มีมีคุยเฉยๆ
คุยเฉย
เพราะว่า ก็ต้องบอกตามความความจริงตั้งแต่ผม
ๆอืม
เอ่อ เลิกกับแฟนคนที่ผ่านมาก็
ครับ
นานแล้วพอตอนนี้เราก็เริ่มโตแล้วเราก็ต้องอยากจะลงเอยแบบจบแบบแต่งงานอะไรเงี้ยฮะมีชีวิต
อืม
อืม
ดีๆแล้วก็อาจจะต้องหาดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่าหมายถึงว่าคนที่เหมาะสมกับเรา
ครับผม
อืมหาคนที่เหมาะสมกับเรา
อ่าเหมาะสมกับเราแล้วก็
ครับ
ช่วยกันทำมาหากินได้
อืมทำงาน
แต่
อ่าไม่ใช่เล่นเล่นสมัยก่อนใช่ไหมอ่
เก่ง อืมใช่
ผู้ชายที่วางตัวแบบนี้มักจะถูกมองสองแง่สองงาม
า เออ
อาจจะถูกมองว่าเป็นคาสโนวาก็ได้เพราะมีข่าวกับสาวไปเรื่อยๆเพราะเราไม่มีตัวตนที่แท้จริงสักที
เออ
ก็ ก็ต้องแล้วแล้วแต่คนคิดแล้วเรายังไงเราเพื่อนเราคนสนิทเราหรือตัวเราเรารู้ดีที่
ครับผม อันนี้ผมเข้าใจ
ที่สุดเนาะ
อันนี้ผมเข้าใจถูกมองเป็นคาสโนวานี่เป็นอะไรที่แย่ที่สุด
เราเราแต่แต่ไม่แต่แต่เราเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ครับ
เพราะว่าเราก็ทำมาหากินทำงาน
ครับผม
เอ่อเรียนหนังสือเออใช่ใช่
ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะอ่าครับผม
เออ
ทุกอย่างอะครับ
ตอนนี้ตกลงว่าคุณโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดตอนนี้โสดมาก
แล้วคุณไม่เหงาเหรอ
ตอน
ตอนนี้คุณไม่มีแฟนมามากี่เกกี่ปีละ
ตอนเนี้ยเหงา
ประมาณ
แฟนเลยใช่ไหมฮะ
อืม
อุ้ยสองปีสองปีแล้วมั้งครับ
เหงาไหม
ก็ถามว่าเหงามันมันก็เหงาแหล้วครับแต่ก็ มันมันก็มีงานมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเหงาแล้วคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา
อืม เพราะมีงานมาช่วยด้วยแหละแต่เอาจริงๆนะพี่ก้องโดนมองเป็นเก้งกวางยังดีกว่าโดนมองเป็นหนุ่มเจ้าชู้นะ
จริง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 
บ้าจริงเหรอ
จริงๆจริง
ทำไมอ่ะ
จริงๆเก้งกวางเหมือนเรารู้รู้อยู่แล้วไงว่าแบบ
ๆมองเป็น
ว่าเป็นไม่เป็น
อ่าเรารู้ตัวเราใช่
เราเราเราไม่ได้เป็นอะไร
จริงเหรอ
ครับผม
อ๋อผมมองเป็นเก้งกวางดีกว่าถูกมองเป็นคนเจ้าชู้
ถูกต้อง
มองเป็นคนเจ้าเป็นคนเจ้าเจ้าชู้เหมือนเป็นคนผิดอ่ะเหมือนแบบผิดศีลด้วยนะเนี่ย
เป็นเจ้า เออแต่เป็นคนเจ้าชู้เนี่ยพูดถึงผู้หญิงจะไม่ค่อยกล้ายุ่งนะ เป็นเก้งกวางนี่รู้สึกว่าอุ้ยใช่เปล่าเนี่ย
อ่ะ เข้ามาสนิทง่าย
อย่างเงี้ย
อ่า
ขึ้นอีก
อ่า
อ่าอ๋อ
อ่าถูกต้อง
มันจะรู้สึกอย่างนี้อันนี้จริงๆพอบอกเจ้าชู้ปุ๊บมันจะกลัวแล้วอุ้ย
อ๋อ
จะมาอะไรฉันหรือเปล่าอย่างนี้อ่
อืมอืมอืม
อ่ะ
า
อืม
และ
หลอกล่อ
เป็นอย่างเงี้ยมีสาวๆเข้ามาจีบคุณบ้างไหมครับ
จริงๆก็มีคุยนะครับบางคน นานๆทีก็จะมีเพื่อนๆหรือไปออกถ้าเราได้ออกไปเจอข้างนอกแล้วก็มันก็มันก็คงมีแหละครับแต่ก็ เราก็ก็เอาจริงๆเราก็ต้องต้องเลือกด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบโหใครมาก็คุยหมด
ครับผม
พี่ว่าคุณเนี่ยไม่ไม่มีคนเข้ามาในชีวิตคุณเพราะว่าคุณติดเพื่อนหรือเปล่าเพราะคุณชอบติดเพื่อนเป็นกลุ่มกลุ่ม hang out ตลอด
พิดว่า พิดเป็นคนที่ ไลฟ์ไลฟ์สไตล์ตัวเองจะแบบชัดเจน
อืม
ครับ
จะจะไม่ค่อยแบบผู้หญิงแบบอุ๊ยอยากเดินห้างจังเลยเออไปสิไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น
อ่ะงั้นเราพูดถึงเวลาว่างชอบทำอะไร
เวลาว่างก็ อยู่บ้านบ้าง
เล่นกีฬาไหมครับเล่นกีฬาไหม
สมัยก่อนเล่นตอนหลังนี่หมอนรองกระดูกเคลื่อนอยู่เลยเล่นอะไรไม่ค่อยได้
ครับผม ครับ
ก็ เออจริงผมก็ไม่ค่อยได้ทำทำอะไรอยู่บ้าน
อืม
ตื่นเช้ามาก็ก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับผม
ทำอาหารทานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้
อืม
ชีวิตว่างมากเลยเนาะ
ทำอาหาร
ครับผม
ชีวิตตอนนี้คุณว่างมากเลยนะ
ทำนู่นทำทำทำนี่
อันนี้สาวๆที่ดูรายการอยู่ไม่แน่เขาอาจจะสมัครเข้ามาเป็นแม่บ้านให้นะครับเงี้ย
ไป ช้อปปิ้งอะไรเงี้ยซื้อของบ้างแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเดินห้างด้วยแหละ
เออ ชีวิตคุณว่างเนอะ
ว่างแล้วก็แต่ก็ทำทำงานบ้างทำทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย
ทำอสังหาของตัวเองบ้างเออให้เมีย
ทำหาอยู่
ครับผม
ทำหน่อย
อืม
ครอบครัวคุณเร่งให้คุณมีแฟนไหม
ทำไมนะครับครอบครัวทำไม
ครอบครัวเร่งให้คุณมีแฟนไหม
ไม่ค่อยเร่งเลยครับครอบครัวจะไม่ค่อยเร่ง
ครับ
คุณเป็นลูกคนสุดท้องหรือลูกคนเดียว
มีพี่มีพี่ชายหนึ่งคน
พี่แต่งไปยัง
พี่ชายยังไม่แต่งงานเป็นนักนักบินอยู่
อื
อ๋อ
ม
พอกันเลยฮะ
ของคุณก็น้องคนเล็ก
ครับผม
น้องคนเล็ก
อ๋อแต่คุณแม่ไม่อยากมีหลานเหรอ
แม่เฉยๆแต่ย่าผมเนี่ยอยากมีเหลนละ
อ๋อ
อืม
แล้วคุณแล้วคุณไม่กลัวเหรออยู่ๆคุณอาจจะมีหลานโผล่มาอย่างเงี้ย
ดีครับผมอยากมีลูกมากตอนเนี้ย ผมผมเป็นเป็นผู้ชายที่
<laughs>
พอไปเล่าให้ใคร ฟังก็
Family Man
ผมเป็นคนอยากอยากมีลูกมาก
เออ จริงอ่ะ
ผมเป็นคนอยากอยากมีลูกเร็วด้วยเพราะว่า
ครับผม
ไม่อยากแก่แล้วเดินจูงลูกอ่ะอยาก
อ่า
อืม
เหมือนเบคแฮมอ่ะเหมือนเบค
คืออยากให้ลูกโตทันเรา
เอ
แฮมอ่ะ
ขึ้นมาอ่าพาไปเที่ยวพา
อ
เหมือนเบคแฮมอ่ะ
ไปเล่นได้
เออเออ
ครับผม
เออมีลูกแล้วพ่อพ่อยังเท่อยู่เลยอ่ะ
จับลูกแต่งตัว อันนี้แสดงว่าต้องอยากจับลูกแต่งตัวแน่เลยเนี่ย
นี่
มีลูกแล้วพ่อยังเท่อยู่เนี่ย
นี่เห็นไหมเขาชอบอย่างนี้
ใช่ไหมเขาชอบแฟชั่น
อ่ะวางแผนว่าจะแต่งงานไปอายุประมาณเท่าไหร่มีการวางแผนไหม
ก็ถ้าหาเจอดีๆก็ก็แต่งได้เลยครับ
ไม่มีกำหนด
ไม่มี
อ่าดูผมเป็นตัวอย่างนี่สามสิบสองครับปีนี้
ยังอยู่เลย
แต่เคยเซตตัวเองไว้สักแบบอุ้ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะเดี๋ยวเราแต่งงานที่
อ่าครับผม
เออ
ไหลไหล
ระวังมันไหลยาว
ไหลยาว
กำหนดไหมว่าคุณมีความคิดว่าแม่ของลูกคุณเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างเป็นคุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ทำงานเป็น
ทำงานเป็นคือทำงานวงการหรือนอกวงการ
ทำทำอะไรก็ได้ทำงาน
อืมอืม
อืม
ทำงานแล้วก็
ครับ
มีความคิดเป็นเป็นผู้ใหญ่คือรู้เรื่องบ้านเมืองบ้างเรื่องโลกบ้างไม่ใช่แบบรู้แค่เฉพาะ
เล็บอันนี้สวยนะ
กันรองเท้ากระเป๋าคุยเรื่อง
อืม
เอ่อต่อเล็บ
คนนู้น
ฟุ้งฟริ้งกองฟุ้งฟริ้ง
อันนี้ดีไหมอย่างเงี้ย
คนนู้นเป็นแฟนคนนี้คนนี้เป็นแฟนคนนู้นอะไรเออเรื่องเออ
เรื่องชาวบ้านอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
อันนั้นคือแบบ
ไม่ชอบ
เอออยากได้แบบ
คุณไม่ชอบผู้หญิงแบบเรื่องชาวบ้านอย่างเงี้ยหรอ
อยากชอบชอบผู้หญิงที่
พูดง่ายๆนะชอบผู้หญิงฉลาด
มีเออเออ
อืมชอบผู้หญิงฉลาดรู้ระบบ
ฉลาด
ฉลาดเรื่องไหนก็มีหลายอย่างนะคุณพูดตรงๆนะ
นะ อ่าครับผม
อาฉลาดเรื่องแต่งตัวเอานู่นนี่นี่เยอะแยะมากมาย
<laughs>
แต่คนฉลาดส่วนใหญ่จะฉลาดทุกเรื่องครับ
แล้ว
อ่า
เขาจะมาด้วยกันหมด
อ่าเรื่องแรกต้องคุยกันรู้เรื่องเขามีความรู้รอบรู้รอบทิศทางสองต้องสวยไหม
คุยคุยกันรู้เรื่อง จริงๆสวยผมผมไม่ได้เน้นขนาดนั้นแต่อยากให้แบบเออสไตล์ใกล้ๆกันเหมือนแบบกินที่เดียวกันอะไรเงี้ยคือเราเราไม่ต้องมา
อืม
ครับผม
นั่งสอนว่าแบบ อยู่ไม่ใช่เราอยากไปนี่เขาชอบไปแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อันนี้รับประกันได้นะว่าไม่ว่าไม่ได้เป็นคาสโนวาเพราะส่วนใหญ่คาสโนวาจะจะไม่ชอบผู้หญิงฉลาดไม่ชอบผู้
อยู่อยู่อยู่ยาก
อืม
หญิงตามเราทัน
เออสมมติคุณกินแถวทองหล่อก็ต้องทองหล่อ
อ่า
ก็ไม่ก็ก็อยู่
เออ
ละแวกนั้น
ไม่ใช่คุณจะไปทองหล่อเขาจะไปแถวสวนลุมงี้เออคนละอันนะนะ
เออ คือเอาเอาให้มันใกล้กันที่แบบไม่ไม่ฉีกกันกันมากอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผมอ่าล่ะสุดท้ายแล้วอยากให้คุณพิษเนี่ยฝากผลงาน ฝากอะไรก็แล้วแต่กับแฟนรายการด้วยครับ
ก็ฝากผลงานก็มีละครนะฮะละครที่รอ on air อยู่ชื่อเมียเถื่อน
เออเออ
แล้วก็ ก็มีบ้านที่ขายที่เชียงใหม่อยู่ก็
อ่า
ตอนนี้ยังยังขายขายอยู่ลองดูในไอจีผมได้ฮะ
อ่ะ
มีรูปลงอยู่
เปิดตัวใน ไอ จี ได้
ได้ครับ
นะคะไปชมได้เลยนะคะก็เพียงก็
ครับผม
เออเป็นกำลังใจช่วยให้เรื่องราวเรื่องเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ
ครับ ครับผม
ทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายเลย
ขอให้คลี่คลายไปได้ด้วยดีครับผมครับผมขอบคุณคุณพีทครับ
นะคะขอบคุณน้องพี่มากๆเลย ขอให้อยู่รถเรื่องในวงการบันเทิงเราได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะอย่างที่อยากได้
ได้ครับเราต้องเจอกัน
นะคะ
ครับ
นะขอบคุณนะคะเสื้อผ้าพี่ก้องนะคะคอลเลคชันใหม่ล่าสุดหาจากร้านเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้นสามค่ะ
ครับผม แล้วก็เสื้อผ้าของน้องแต้งเอามาเองครับ
อ่าเองตลอดเองนะฮะคุณแตงถ้าเกิดจะดูรายการเราค่ะ
ครับผม ครับ ถ้าจะดูรายการของเรานะครับ ทุกที่ทุกเวลานะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน True Vision Anywhere ครับผม ดาวน์โหลดได้ทาง App Store นะครับ
ครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการ
อ่า
Celebrity Wanted ทุกวันศุกร์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ